สวัสดีค่ะพี่เพิกวันนี้รับรถจากเบสคาร์สาขาสุวินเป็นยังไงบ้างคะพี่
โอเคครับ
โอเคใช่ไหมคะ ได้รถถูกใจไหมคะพี่วันนี้
ถูกใจครับ
ค่ะทำเรื่องนานไหมคะพี่กี่วันได้รับรถ
ไม่นานครับวัน
กี่วัน
ครับ
วันสองวันนะคะ รู้สึกกับการบริการของเซลล์ที่สาขาสุวินไหมคะพี่
ดีมากเลยครับ
ดีมากเลยใช่ไหมคะ มีการติดต่อประสานงานตลอดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค ข้อมูลที่เซลล์ให้กับทางลูกค้านะคะ ข้อมูลตรงถูกต้องไหมคะ
ต้องครับ
ถูกต้องนะคะ โอเค วันนี้ขอให้พี่เพิกนะคะ เดินทางปลอดภัยนะคะ โดยสวัสดิภาพนะคะ โอเค ขอให้พี่เพิกเดินทางนะคะ ปลอดภัยสวัสดิภาพถึงจังหวัดชลบุรีนะคะ วันนี้ได้เลิกออกรถของทางเบสคาร์สาขาสุวินกันอีกแล้วนะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ